สวัสดีครับ Panumas ครับ XCMG by China Machine นะครับ วันนี้ก็ มาพบกันกับตัวรถขุดยอดนิยมของเรานะครับ คือ XE135B นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ไซส์ปกติครับแท็ก ตัวนี้ก็อยู่ที่ 70 เซน 70 เซนนะครับ roller ของเราก็จะเป็น 8 ลูก carrier 1 ลูก บุ้งกี๋ขนาด 0.5 คิว มีมาพร้อมลาย piping มาดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้มีลาย piping มา ราคารวมกับรถ มีตัวเติมน้ำมันโซล่ามา เป็นปั๊มไฟฟ้า ก็เป็นอุปกรณ์ติดมาจากเครื่องจักรเลย นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4BG1 98 แรงม้า ยูโร 2 เป็น Direct Injection ลูกค้าก็จะชอบมากในเรื่องของชื่อเสียงของ Isuzu อึดถึกทน ดูแลรักษาง่ายไฟฟ้าน้อย ตัวนี้จะไม่จุกจิกอะไรเลย เพราะช่างในเมืองไทยมีประสบการณ์แล้วเกี่ยวกับเครื่องยนต์ Isuzu การันตีโดยชื่อเสียงของ Isuzu อึดถึกทนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แผงระบายความร้อน มีแผ่นกัน ใบไม้เศษฝุ่นมาติดเราสามารถถอดออกไปเคาะได้ เวลาทำงานตีป่ามีเศษหญ้าเศษอะไรเนี่ย ความร้อนมันจะขึ้น เราก็มาดูตรงนี้ปุ๊บเราก็ถอดทำความสะอาดมันก็หายครับ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มคาวาของเรานี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีกรอง สำหรับเปลี่ยนถ่ายได้ง่าย อันนี้กรองน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นกรอง โซล่ากรองดักน้ำ ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีกรองโซล่าแค่ลูกเดียว นะครับ สเปคเบื้องต้น ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวรายละเอียดต่อไปที่จอด2คันคู่เนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ให้ความรู้ลูกค้าเกี่ยวกับรถขุดขนาด 13 ตัน XE135B ว่าหลักๆประมาณนี้สวัสดีครับ